สวัสดีจ้า แม่ออมสินจ้า แม่ออมสินมาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำในช่วงบ่ายของวันนี้บ่ายที่หกกรกฎาคมปีสองห้าหกสี่ภาพรวมของราคาทองคำยังคงปรับตัวสูงขึ้นได้อย่างต่อเนื่องโดยที่สามารถยืนเหนือระดับ หนึ่งพันเก้าร้อย ดอลลาร์ได้โดยที่ตลาดนะคะยังพุ่งประเด็นในเรื่องของการรอผลประชุมของเฟดที่จะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้อย่างไรก็ดีนะคะราคาทองคำเคลื่อนตัวในกรอบแคบจากวันหยุดของสหรัฐซึ่งเป็นการเคลื่อนไหวในกรอบบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสาม ดอลลาร์ ด้านราคาทองไทยปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องจากอานิสงส์ของเงินบาทที่อยู่ในแนวโน้มอ่อนค่าเช้านี้อยู่ที่บริเวณ สามสิบสองจุดสองศูนย์ บาทต่อหนึ่งดอลลาร์ในส่วนของการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ในไทยนะคะยังคงย่ำแย่อยู่โดยมีผู้ติดเชื้อใหม่ระหว่าง ห้าพัน ถึง หกพัน รายด้านสหรัฐและยุโรปนะคะมีการฉีดวัคซีนในระดับสูงจึงสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ได้ ราคาทองคำระยะสั้นเริ่มมายืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยระยะสั้นได้อย่างแข็งแกร่งจึงขึ้นมาเหนือระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ได้ทำให้แนวโน้มทางด้านเทคนิคนะคะถัดไปอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า ดอลลาร์ซึ่งเป็นระดับสำคัญของเส้นค่าเฉลี่ยระยะกลางและระยะยาวโดยมีแนวต้านสำคัญทางจิตวิทยานะคะอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อย ดอลลาร์วันนี้คาดว่าราคานะคะจะเคลื่อนตัวในกรอบแนวรับที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ดอลลาร์และแนวต้านนะคะอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อย ดอลลาร์ด้านโกออนไลน์นะคะจะมีแนวรับอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสอง ดอลลาร์และแนวต้านนะคะอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสอง ดอลลาร์ด้านโกโคเมกนะคะจะมีแนวรับอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ดอลลาร์และแนวต้านนะคะอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อย ดอลลาร์แม่ออมสินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากแม่ทองสุขมาณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับราคาทองในช่วงบ่ายของวันนี้นะคะบ่ายที่หกกรกฎาคมปีสองห้าหกสี่ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำ ทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อย บาท ขายออก สองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย บาท ทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สองหมื่นหกพันแปดร้อยสอง บาท แปดสิบแปด สตางค์ ขายออก สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท ณ เวลาที่แม่สินบันทึกวิดีโอนะคะ ก็เป็นเวลา สิบสี่ นาฬิกา ตอนนี้มีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำ สี่ ครั้งด้วยกัน ราคาครั้งที่สี่นะคะ ก็ปรับบวกขึ้นมาอีก ห้าสิบ บาท สรุปรวมณตอนนี้ราคาเป็นบวกไปที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำณที่นี้ด้วยนะคะ คุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างนะคะก็สามารถแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้นะคะมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะคะและยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของ Mem Sin ด้วยนะคะขอบคุณทุกการติดตามและรับชมและพบกันใหม่ขอบคุณค่ะ